สวัสดีผู้รับชมทุกท่านครับ วันนี้ผมพาผู้ที่พบเจอกันมาติดตามดูไผ่แล้วก็มาดูไผ่อีกหนึ่งชนิด ไผ่ชนิดนี้มีชื่อนะครับ มีชื่อว่าไผ่ลำมะลอกครับ ผมซื้อมาปลูกด้วยกันอยู่ประมาณ ยี่สิบ ถุงหรือ ยี่สิบ เง่านะฮะ ก็กระจายกันอยู่ทั่วๆครับ ตรงนี้ผมปลูกไว้สองกอคู่ครับ นี่อยู่ตรงตรงหน้าจอนี่กอนะครับแล้วก็หมุนมาด้านนี้นะฮะอยู่ใกล้ๆกันนะฮะเนี่ยจะใกล้จะจะเลื้อยมาถึงกันแล้วครับ จะแทงหน่อมาถึงกันแล้ว อันนี้เห็นไหมมีหน่ออยู่ตรงนี้ฮะเนี่ย หน่อสวยมากครับเดี๋ยวดูหน่อใกล้ๆฮะ เนี่ยปลายยอดเหมือนดอกบัวเลย อายุก็ประมาณสามปีครับ เริ่ม เดี๋ยวดูกอนี้ก่อนนะฮะ จากปลูก ตรงนั้นนะฮะเห็นตรงนั้นนะครับตรงที่ปลายนี้ที่นะฮะที่มี นั่นนะครับ ดำๆนะฮะมีหน่ออยู่ใกล้ๆนะ อันนั้นเป็น เป็นเง่าที่ซื้อมาเง่าแรกครับ แล้วก็เริ่มขยายแทงหน่อขยายออกไป ได้กว้างเลยครับเนี่ย แล้วก็ใหม่ๆยังมีแขนงแต่ว่าตอนที่พอขึ้นปีที่ ปีที่สามแล้วเริ่มไม่มีแขนงแล้วครับนี่เดี๋ยวดูดูก่อนนี้นี่ครับเนี่ย ลำนี้ ลำนี้ไม่มีแขนงแล้วครับเนี่ย เนี่ยหลายลำเริ่มไม่มีแขนงแล้วครับ นี่ครับเนี่ยเริ่มไม่มีแขนงแล้ว มีความสวยตรงความระยะห่างครับระยะห่างหน่อ หน่อต่อหน่อเนี่ย นี่ครับนี่ดูห่างกันนะ แต่ว่า อันนี้เราปลูกใหม่ๆฮะเดี๋ยวพอผ่านไปสักประมาณห้าปีสิบปีก็จะเป็นหน่อชิดครับ ไอ้หน่อทางนี้ก็ขึ้นไปทางนี้ขึ้นไปนี้ขึ้นไปขึ้นมาก็เป็นระยะชิดแต่ว่า ความสละสลวยเนี่ยผมว่า เขาโอเคเลยผมเคยเห็นของของของท่านหนึ่งครับใน YouTube อ่ะ อู้เขากอใหญ่อายุสามสิบปีครับ กอใหญ่สวยงามครับ ขนาดลำเริ่มเริ่มใหญ่แล้วครับเนี่ย เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ สอง นิ้วครึ่งสองนิ้วสองนิ้วกว่ามีนะฮะ เริ่มจะขึ้นสามนิ้วแล้วก็มีครับ ไผ่ลำมะลอกครับ นี่มาดูกอนี้ครับกอนี้ก็เยอะครับใหญ่แล้วครับเนี่ยสามปีก็กอใหญ่ฮะ เป็นลำก็สวยดีครับ เริ่มเป็นลำแล้วสามปีเริ่มเป็นลำ นู่นครับอันนู้นก็ใหญ่แล้วอันนู้นเนี่ยจะตกสามนิ้วแล้วเนี่ย นี่ครับเนี่ย นี่ใหญ่แล้วครับ ดูนะฮะเนี่ย นี่ครับ เนี่ย เรื่องนี้ครับนี่ ไผ่ลำมะลอกครับ